ลูกอะ สวัสดี เอฟ ซี ที่ใคร ดูใครติดตาม แกว่งหลาน
น้ำหนักมันขึ้นมาแล้วหนึ่งกิโล สารมันเป็นหน้าขึ้นมาหนึ่ง
เออ มาคุยเล่น ไม่รู้จะ ได้อะไรใส่ นั่งแกว่งหลาน บางทีก็ ไม่มีอะไรใส่ไม่มีอะไรคุย เหงา เลย คุยเล่น หลานหลับกันนั่ง ไม่ได้ทำอะไร จนอ้วนจนน้ำหนัก เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ไม่รู้จะเพิ่ม มากี่กิโลอีก เราไม่ได้ไปชั่ง ไปชั่งนานแล้ว นั่งฟังกันตรงกันตรึง ปีนี้ ข้าวเปลือกถูก โลละ แปดบาท ถ้า ขนาดพึ่งเกี่ยวโลละแปดบาทแล้ว ถ้า ต่างคนต่างเกี่ยวสงสัยไม่ถึงแปดบาท อย่างเราเราก็อยากได้แพงหน่อย อย่างน้อยสิบสองบาท พอขายได้ค่าปุ๋ยค่าเกี่ยวบ้าง เราก็ข้าวน้อยถ้า โลละ เจ็ดแปดบาท ขายกี่ถุงจะได้ค่าปุ๋ยค่าเกี่ยวเขา แย่ ยังจะไปทำงานทำการ เราก็อายุมากแล้ว อีกอย่างหนึ่ง ไม่มีใครอยู่บ้านอยู่ช่อง เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน ทำแต่ก่อสร้าง เพิ่ง ได้อยู่บ้านแค่ ประมาณตอนอายุ ยี่สิบสี่ สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ ห้าเอ็ด ห้าสอง ห้าสาม เพิ่งได้พักสิบปี สิบกว่าปี ได้พักอยู่บ้าน เลยคิดว่าถ้า เศรษฐกิจไม่ดีถ้าไปทำก่อสร้าง สมัยทุกวันนี้ยังเราเหมางาน ค่าแรงก็แพงเหมาก็ได้ถูก อย่างแต่ก่อนก็เหมาก็พอได้ใช้ไม่เห็นจะรวยกับเขา ใช้ไปวันวันหนึ่ง ถ้าให้ไปทำก่อสร้างเหมือนสมัยก่อน ก็ไปทำไม่ได้หรอก อายุมากแล้ว คนงานก็หายาก รุ่นเด็กรุ่นหลังเขาก็ไม่อยากจะทำ ถ้ารุ่นก่อน พอมีทำ บ้าง ซื้อของ มีอะไรสั่งสิลูก
ยังก็มีตามวันที่เขาเคยสั่ง
เต ค่ะตาเวียนมันสั่ง นมธรรมดาที่
เดี๋ยวนะ
ทำขนม ส่งเขา พอได้ซื้อกับข้าว ไม่ใช่ ลูกซื้อหรอกเราเป็นคนซื้อ แต่เราก็ไม่ได้ตังค์กับเขาเลี้ยงแต่หลาน ก็บางทีก็อยากดูดวงดูตำรารักษาเขา เหมือน แต่ก่อน แต่ก็ถ้ารักษา เราก็รักษาเขาเป่าเข้าไม่ได้มาก อย่างได้ก็ สองสามคน ถ้าเป่าติดต่อกัน เราก็ไปไม่ไหวเจ็บคอ ถ้าอยู่ก็ไม่มีเงินใช้ถ้าเรา รักษาเขาอย่างน้อยเขาก็มาใส่ค่าครูให้พอได้ ดูดวงดูตำราเขาใส่ให้บ้าง ก็ไม่ได้เรียกเอาแล้วแต่เขาจะใส่ให้ ใส่ให้กี่บาทก็เรื่องของเขาไม่ใส่มีคนใส่มีคนไม่ใส่ ก็ถือว่าเราทำบุญไป อยู่อย่างนี้บางทีก็เหงา หดหูใจเหมือนกัน ยังตาก็ทำงานคนเดียวอายุก็เยอะแล้ว เราก็อยากได้ตังค์ไว้ บ้างเวลาพอช่วงที่เราแก่ ไป ทำงานทำการไม่ได้อย่างน้อยเราก็มีเงินใช้ ตอนตอนที่เรายังทำได้เราก็ทำเก็บบ้าง จะ ไปหวังพึ่งลูกหลานเขาก็ให้ เดือนหนึ่งนิดๆหน่อยๆนัดจะซื้อกินก็ไม่พอ ในบุญในงานนั้นงานนี้เราก็ต้องหาของเรา เรายังคิดอยู่ สมมุติว่าเราทำงานไม่ได้แก่ไป แล้วใครจะไม่ช่วยเราอย่างเราเคยหาตังค์ได้ มีตังค์เราอยากได้อะไรเราก็ซื้อ พอเราไม่มีตังค์ใครจะให้เรา ให้ก็ให้พอที่ใช้ไปนิดๆหน่อยๆ ก็ช่วงที่เราแก่ก็ยังคิดอยู่เหมือนกัน ก็อยากทำงานเก็บเงินได้ พอดูตัวดูแลตัวเอง อย่างคนเราบางที บางคนเขาก็คิดว่าทำงานจะไม่รู้จะไปเก็บเงินไว้ทำไม ใช้ให้สบายให้หมดไปเลย พอเวลาตัวเองไม่สบาย อย่างสมมติว่านอนโรงพยาบาล ค่าอยู่ค่ากินลูกหลานที่เฝ้าหรือค่าอยู่ค่ากินที่บ้าน ก็ไม่มีตังค์มันจะแย่ มีน้อยเราก็ใช้น้อย มีมากก็ใช้พอประมาณให้มีเงินเก็บบ้าง อย่างแม่ครูเคยลำบาก มีตังค์ก็ส่วนหนึ่งก็ไว้ใช้ก็ไม่ ส่วนหนึ่งก็เก็บบ้างนิดๆหน่อยๆ พอเวลาเราไม่สบาย เราจะได้มีเงิน ซื้อนั่นซื้อนี่ใช้จ่ายตัวเราไม่ต้องไปลำบากต้องเดือดร้อนกับใครอยู่ก็เหงา บางทีก็เครียด อยู่อย่างนี้
เก็บของกิน
อยู่ใช้ตังไปวันวันหนึ่ง
ที่โอ้มีของกินหวาน
โอ้เงินที่เคยช่วยหาหาได้ก็หมดไปทุกวันทุกวัน ไม่มีเงินเข้ามีแต่ออกกับออก ว่าจะไปปลูกผักที่สวน ไว้ขายบ้างไว้กินบ้าง หลายปีแล้วที่ไม่ได้ปลูก สมัยก่อนก็ปลูก ปลูกผัก ปลูกพวกแตงพวก ผักกาดสมัยก่อนปลูก ก็แตงก็ถูกโลละห้าบาท ไม่เหมือนทุกวันนี้โลละยี่สิบบาทสิบห้าบาท ถ้าเราปลูกโลละสิบบาทสิบห้าบาท สงสัยรุ่นหนึ่งก็ได้เยอะเหมือนกันนั่นแหละสมัยก่อนห้าบาทอย่างเราก็ยังได้เจ็ดพันแปดพันก็ถือว่าเยอะ คลิปนี้แค่นี้สวัสดีค่ะ เหงาท้อแท้ ไม่มีเงินใช้ มีเงินใช้ไปวันวันหนึ่ง